คนที่ได้ศึกษาได้ยินได้ฟังมามากเนี่ยเรียนรู้มามากเนี่ยมีสติปัญญามากในทางโลกโลกเนี่ยมันก็เป็นผลดีหรอก ถ้าได้บรรลุธรรมปฏิบัติจนกระทั่งนะ เขาเรียกว่าปริยัติแล้วก็ต้องไม่มีปฏิบัติ พอปฏิบัติแล้วมันก็มีแต่ปฏิเวธมันก็มีผลของการปฏิบัติเป็นธรรมดา แต่ปริยัติอย่างเดียวแล้วไม่มีปฏิบัติ ปฏิเวธมันจะไปเกิดจากไหน อันนี้มาขออธิบายให้ฟังอีกอย่างหนึ่งเรื่องเกี่ยวกับปาฏิหาริย์ สมัยที่ข้าพเจ้าเนี่ยปฏิบัติได้ธรรมะใหม่ๆตอนพรรษา3นะที่ก่อนจะสึกเนี่ยแล้วก็เสร็จแล้วพิชิตได้จนกระทั่งไม่สึก เมื่อไม่สึกพอได้ธรรมะมามันเหมือนเป็นปาฏิหาริย์เลยมีพลังภายในมหาศาลเป็นผลจากการที่เราเคยรักษาศีล8ท่องคาถา ขอน่นขอนี่อธิษฐานขอแต่ คุณวิเศษจากครูสายครูบาอาจารย์นะ ไอ้สิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันก็ปรากฏขึ้นมานะที่มันแยกส่วนกัน ไอ้ที่มันความจริงเราทำยังไงมันก็ได้อย่างนั้นตลอดแต่เรามองไม่เห็นนี่แหละหรือมันอาจจะยังไม่แสดงผล แต่พอเราปฏิบัติได้ผลแล้วผลนั้นมันก็เราก็เห็นได้ชัดว่ามันมีอยู่ แต่เราจะเอาผลนั้นมันมาใช้ประโยชน์เมื่อไหร่กันนะมันเป็นแค่สภาวธรรมเนี่ยอย่างเช่นสมาธิที่เราเคยทำไว้มันก็สั่งสมไว้ในจิต มันเป็นสัญญาเป็นสังขาร เป็นวิญญาณเป็นการรับรู้มันเป็นนามธรรม เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นอุเบกขาเวทนาอย่างเงี้ยถ้าเราเจริญ สมาธิมาเนี่ย อำนาจสมาธินั้นก็ยังมีอยู่พอเราเจริญเข้าไปเต็มที่เต็มที่เหมือนกับท่องคาถาเต็มที่แล้วเนี่ยมันก็เกิดความเครียดเดินก็เป็นลุกขึ้นเนี่ยเพราะ มันที่สุดทุกข์แล้วที่เราจะแบกนะมันเกินกำลังนะ พอเรามาบวชเข้ามันเหมือนกับละทิ้งหมดเลยเพราะเราตั้งสัจจะว่าถ้าบวชเมื่อไหร่กูจะทิ้งให้หมดเนี่ยมันก็เลยเบา พอเจริญวิปัสสนามันก็ปล่อยละปล่อยวางสำลอกไอ้พวกนั้นออกมา ยิ่งถ้าเราตัดสินใจมีสมาธิเด็ดขาดที่จะทิ้งชีวิต นะ แล้วเกาะธรรมะพุทธเจ้าแล้วเนี่ยปุ๊บ ไอ้ความรู้สึกเนี่ยมันก็ตัดจนเด็ดขาดนะจนเด็ดขาดมรรครวมตัวมหารเด็ดขาดมันก็แยกส่วนกันดีระหว่างนี่คือจิต นี่คือเจตสิกคือสิ่งที่เราทำมาสิ่งที่ประกอบขึ้นจากจิตอาจจะเป็นราคะโทสะโมหะอดหูฟุ้งซ่านอะไร หรือเป็นฌานเป็นสมาธิเป็นอะไรก็ช่างเถอะ นะ ก็นี่เล่าให้ฟังเนี่ยเล่าให้ฟังจากการปฏิบัติจะไปเทียบปริยัติยังไงก็แล้วแต่ละ นะก็ไอ้เรื่องของอภิธรรมนะพระพุทธเจ้าก็สอนกับผู้มีปัญญาบารมีสูงๆอย่างเช่นพระสารีบุตร นะจะสอนทั่วไปกับคนทั่วไปไม่ได้ แต่ไอ้สมัยนี้เรียนอภิธรรมกันเป็นแถวเลยมันแค่ตำรามันแค่ปริยัติ มันไม่ได้เรียนแบบถ่ายทอดโดยตรง คราวนี้พอตัวเองปฏิบัติมากเข้าจนกระทั่ง รู้จักสมาธิฌานพวกอะไรแต่ไม่อะไรแล้วแต่การที่เราเจริญสติปัฏฐานสี่เนี่ย มันเป็นการตัดไม่ให้เข้าไปยึดมั่นถือมั่นมันก็เลยเห็นเป็นว่านี่ไอ้นี่สักแต่ว่าไอ้นี่เป็นฌานนะไอ้นี่เป็นจิต นะมันไม่ได้ใช่ว่า จิตเป็นฌานก็รู้ชัดว่าจิตเป็นฌานเมื่อรู้ชัดแล้วมันก็ต้องรู้จักปล่อยละปล่อยวางแยกส่วนกัน ไม่เข้าไปปรุงแต่งว่าเรา ได้ฌานเราเป็นฌานอะไรอย่างเงี้ยเป็นน่นเป็นนี่ มันสักแต่ว่า ก็นี่เวลาบุญกรรมอะไรมาถึงกับเราเกี่ยวเนื่องกับคนอื่นเนี่ย นะเราก็ใช้ เข้าสมาธิ นะแล้วก็มันถ้าใครมีวาสนาร่วมกันเนี่ยมันก็จะถึงกันแล้วก็มีการถ่ายทอดให้กันได้ถ้ามีวาสนาที่เคยทำมาร่วมกันนะ เชื่อโดยเฉพาะพวกที่เชื่อฟังมันสุดๆเนี่ย เคยแสดงธรรมเนี่ย พอได้ธรรมะใหม่ๆพอแสดงขึ้นแสดงธรรมปุ๊บเนี่ยที่ว่าจะไม่พูดธรรมะแล้วพอได้ปุ๊บก็ขึ้นแสดงธรรม ไอการได้ธรรมะเนี่ยมันเป็นการได้ธรรมะแบบที่ว่าเป็นฌานสมาธิแต่ว่าไอ้วิปัสสนามันมีอยู่แต่อำนาจฌานมันยังอยู่ไง พอเราแสดงธรรมไปปุ๊บเนี่ยคนได้ธรรมะกันเป็นแถวเลย อย่างนี้มันจะเรียกว่าอนุสาสนีปาฏิหาริย์หรืออเทศนาปาฏิหาริย์อันนี้ก็ไม่ทราบนะผู้ที่เรียนปริยัติท่านก็ไปวิจัยเอาเองแล้วกัน พูดธรรมะเสร็จพวกคนได้ธรรมะเป็นแถวปีนั้นคนถ้าจะไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลย ในวัดเนี่ย มารับธรรมะมันเหมือนกับเป็นเจ้าลัทธิไปเลย เหมือนกับเราจะเป็นผู้วิเศษไปเลยแสดงธรรมปุ๊บคนบรรลุกันเป็นแถว ขณะที่ว่าสมัยก่อนเนี่ยอาจารย์ประเดิมวัดสร้อยทองท่านมาเป็นประธานพิธีกร แล้วเราก็ นั่งแค่ว่าเหมือนกับ เขาเรียกว่าพูดธรรมะ แบบว่า อะไรไงสัมมนาพระวิปัสสนาจารย์น่ะ ก็เราก็นั่งกันสี่สามสี่อาจารย์ประเดิมท่านเป็นประธานท่านก็เป็นคนคอยควบคุม ก็มีการปฏิบัติผ่าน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 พอมาถึงเราเป็นองค์สุดท้ายเพราะพรรษาเราน้อย